สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้3ตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค4ภาค5เลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
หวังเย่เหิงเป็นวิญญาจารย์และวิศวกรวิญญาณแต่เขาไม่เคยรู้สึกถึงความแข็งแกร่งเช่นนี้ราวกับว่าความแข็งแกร่งนี้ไม่ควรเป็นของโลกนี้เลย ความมืดปกคลุมเขาในทันทีหวังเย่เหิงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากใช้เปลวไฟไข่มุกสวรรค์เพื่อปกป้องตัวเองไข่มุกสวรรค์หลายสิบเมตรดับลงในช่วงเวลานั้น และแสงสีทองส่องประกายบนท้องฟ้ายามราตรี ในขณะที่รัศมีของดาบถูกยกระดับขึ้นสู่ระดับสูงสุดเท่าที่เป็นไปได้ ลำแสงดาบตัดผ่านท้องฟ้ามันหายไปในพริบตาและลอยไปในระยะไกลก่อนที่มันจะตามทันหัวอยู่เฮาและซูชานชิ ลำแสงนี้ดูเหมือนจะพาพวกเขาและเร่งความเร็ว หวังเย่เหิงไม่กล้าไล่ตามพวกเขา หลังจากที่รัศมีของดาบบินข้ามท้องฟ้าหลังจากที่มันเปลี่ยนจากความมืดเป็นแสงสว่างไข่มุกสวรรค์หลายสิบเมตรของเขาที่กระทบก็เริ่มส่งเสียงร้องโหยหวนจนแสบแก้วหูรอยแตกขนาดใหญ่เริ่มปรากฏขึ้นแม้ว่าจะไม่ได้แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยก็ตาม ไข่มุกสวรรค์เหล่านั้นยากที่จะสร้างขึ้นแม้ว่าความได้เปรียบของมันจะอยู่ที่จำนวนของมัน ทุกๆอันเป็นผลมาจากเลือดและหยาดเหงื่อของเขาชิ้นส่วนที่เสียหายเพียงชิ้นเดียวจะทำให้เขาปวดใจอย่างใหญ่หลวงและควบคุมไม่ได้ ไม่ไอ้นั่น หวังเย่เหิงก็รู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง หลังจากที่เขาสับสนชั่วขณะ รัศมีของดาบนั้นทำให้เขากลัวแต่คนที่ส่งรัศมีดาบนั้นชัดเจนว่าไม่มีกำลังเพียงพออย่างน้อยคนผู้นั้นไม่มีกำลังพอที่จะข่มขู่เขาข้าถูกหลอกงั้นเหรอหวังเย่เหิงพึมพำเปลวไฟไข่มุกสวรรค์ของหวังเย่เหิงยิงออกมาอีกครั้งหลังจากที่เขาตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติและเขายังคงไล่ตามหัวอยู่เห้าและซูชานชิ เขากำลังจะระเบิดด้วยความโกรธเห็นได้ชัดว่าพวกมันไม่ได้ทรงพลังมากนักแต่พวกมันหลอกลวงข้าครั้งแล้วครั้งเล่า พวกมันไม่เพียงแต่ทำลายเครื่องมือวิญญาณสอดแนมทางอากาศระดับสูงเท่านั้นแต่พวกมันยังทำให้เปลวไฟไข่มุกสวรรค์ของข้าเสียหายอีกด้วย ทั้งคู่ต้องตาย หวังเย่เหิงใช้กำลังเต็มที่ในขณะที่เขาฟาดด้วยเปลวไฟไข่มุกสวรรค์ของเขา เขาแปลงร่างเป็นกระทิงขนาดมหึมากลางอากาศพร้อมๆกัน และความเร็วในการบินของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณ เขาไม่ได้ใช้เครื่องมือวิญญาณแบบบินได้ในครั้งนี้ เขากำลังเผาพลังวิญญาณของเขาอันน่าเกรงขามในฐานะราชทินนามพรหมยุทธ์เขารู้ว่าเขามีโอกาสโจมตีเพียงครั้งเดียว ถ้าเขาจับพวกเขาไม่ได้ด้วยการโจมตีครั้งนี้ เขาจะออกเกินพื้นที่ป้องกันของเทือกเขาโต้หมิง และเขาอาจกลายเป็นเหยื่อของศัตรูได้เป็นอย่างดีหากเกิดขึ้น ดังนั้นเขาจึงไม่หยุดยั้งการโจมตีครั้งนี้ ร่างหลายคนพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าในระยะไกล มี5คนและพวกเขาเว้นระยะห่างเป็นแถว ขณะที่แต่ละคนฉายแสงด้วยสีที่ต่างกัน พวกเขาเป็นผู้หญิงทั้งหมด หญิงสาวที่อยู่ตรงกลางระเบิดเสียงคำรามของมังกรสดใส ขณะที่ปีกมังกรขนาดใหญ่คู่หนึ่งยื่นออกไปข้างหลังเธอ เธอกลายร่างเป็นมังกรยักษ์ท่ามกลางเสียงคำรามของมังกร และวงแหวนวิญญาณวงที่6และ7ของเธอ ก็สั่นไหวพร้อมกัน ผีเสื้อมังกรที่เปล่งประกาย มันคือถังอู่ถง แม้ว่าร่างของเธอจะถูกเรียกว่าผีเสื้อมังกรที่เปล่งประกาย แต่กายแท้วิญญาณยุทธของเธอถูกนำเสนอในรูปแบบมังกรทั้งหมด แต่มีคลื่นและส่วนโค้งที่คล้ายกับปีกของผีเสื้อที่ขอบปีกมังกรของเธอ รัศมีที่เธอปล่อยออกมา ไม่เพียงแต่มีเกียรติและสง่างาม แต่ยังให้ความรู้สึกราวกับว่า เธอกำลังดูถูกคนทั้งโลก นี่คือทักษะวิญญาณที่6ของเธอ พลังสังหารเทพมังกร เงาขนาดมหึมาของมังกรโผล่ออกมาจากกายแท้ของผีเสื้อมังกรที่เปล่งประกาย และมันได้กลายเป็นมังกรขนาดมหึมา ที่มีความยาว100 เมตรทันทีที่ตรงไปยังเปลวไฟไข่มุกสวรรค์ เธอไม่ใช่คนเดียวที่โจมตี เจียงหนานๆ เย่กูยี่ หนานชิวชิวและจิงจือหยาน ต่างก็ปลดปล่อยทักษะวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดของพวกเขา งูหลามสีชมพูขนาดใหญ่ส่องประกายอยู่ด้านหลัง เจียงหนานหนานและวนรอบเธอ เจียงหนานหนานเปลี่ยนเป็นลำแสงที่ไหลขณะที่เธอพุ่งออกไปอยู่ที่ข้างหลังของถังอู่ถงอย่างใกล้ชิด แสงสีขาวที่เธอส่องเข้าไปนั้น ดูเหมือนกับเสื้อผ้าชั้นนอกของผีเสื้อมังกรที่เปล่งประกาย และพวกมันก็รวมกันเป็นอย่างนั้น ไข่มุกสวรรค์ที่อยู่แถวหน้าชนกับกายแท้วิญญาณยุทธของเจียงหนานหนาน พวกมันกระเด็นออกไปด้วยความแข็งแกร่งที่ยืดหยุ่นบางอย่าง และความแข็งแกร่งที่ร้อนแรงของพวกมันก็ไม่ถูกปลดปล่อยเลย ราวกับว่าพวกมันถูกตัดขาด พลังสังหารเทพมังกรปะทุด้วยแสงสีม่วงที่สะดุดตา และไข่มุกสวรรค์จำนวนมาก ถูกปิดกั้นไว้เช่นนั้น ทางอู่ถงใช้การกระทำเพื่อพิสูจน์ความแข็งแกร่งของเธอ ต่อทุกคนและไม่ใช่หัวอยู่ห้าวคนเดียว ที่ต่อสู้ตัวต่อตัวก่อนหน้านี้ เธอกำลังปิดกั้นเครื่องมือวิญญาณระดับ9อันเป็นเอกลักษณ์ของวิศวกรวิญญาณระดับ9 เธอสามารถภาคภูมิใจในตัวเองได้ แม้ว่าเธอจะอดทนได้เพียงครู่เดียวเท่านั้น การแสดงออกของเย่กูยี่แข็งขรึมขณะที่เธอจับมือไว้เหนือศีรษะ ดาบศักดิ์สิทธิ์ของเธอเปล่งประกายด้วยแสงที่รุนแรง ขณะที่ปีกทูตสวรรค์ทั้งสี่ของเธอ ยื่นออกไปด้านหลังของเธอพลังแสงมหึมา รวมตัวกันเป็นร่างที่สวยงามของเธอบินไปข้างหน้าในทันทีหนานชิวชิวหายตัวไปข้างหลังเธอในพริบตา เย่กูยี่แซงหน้าถังอู่ถงในเวลาต่อมาและเธอก็บินไปยังระดับความสูงที่สูงขึ้น ดาบศักดิ์สิทธิ์ที่เปล่งประกายของเธอคล้ายกับรุ้งในขณะที่มันฟันลงไปทางพรหมยุทธ์กระทิงบ้าหวังเย่เหิงหวังเย่เหิงโบกมือขวาของเขาและไข่มุกสวรรค์หลายสิบเมตรพุ่งไปที่ดาบศักดิ์สิทธิ์รัศมีของดาบศักดิ์สิทธิ์กระเด็นออกไป แต่แสงของไข่มุกสวรรค์นั้นรีลงอย่างเห็นได้ชัดกว่าเมื่อก่อน หวังเย่เหิงรู้สึกปวดใจ วิญญาจารย์เหล่านี้ซึ่งยังคงดูเด็กมากจะมีพลังโจมตีที่ทรงพลังเช่นนี้ได้อย่างไร เขาไม่ได้คร่ำครวญเมื่อลำแสงสีชมพูส่องกวาดไข่มุกสวรรค์เหล่านั้นหลังจากที่มันกระพริบจากด้านหลังดาบศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่ทำให้หวังเย่เหิงประหลาดใจอย่างยิ่งได้เกิดขึ้นเปลวไฟบนไข่มุกสวรรค์ของเขาจางลง และพลังระเบิดของพวกมันก็หายไปในทันทีไข่มุกเหล่านั้นเริ่มร่วงหล่นลงสู่พื้นดินและพวกเขาไม่สามารถแม้แต่จะสื่อสารกับมันได้อีกต่อไป เกิดอะไรขึ้น มีหมอกปกคลุมและดึงเย่กูยี่และหนานชิวชิวกลับมาเจียงนานๆถอยกลับเช่นกันและมาอยู่ที่ข้างถังอู่ถงพลังสังหารเทพมังกรก็มาถึงจุดสิ้นสุดเช่นกันและเปลวไฟไข่มุกสวรรค์ก็ทะลุผ่านเงามังกรขนาดมหึมามาได้ในที่สุดในแง่ของการฝึกฝนหัวอยู่ห้าวและคนอื่นๆต่างก็อยู่ห่างไกลจากพรหมยุทธ์กระทิงบ้าแต่ทว่าแต่ละคนล้วนเป็นพรสวรรค์ที่ดีที่สุดพวกเขาช่วยกันครั้งแล้วครั้งเล่าเมื่อทั้ง8คนมารวมตัวกันและการโจมตีของเด็กหญิงทั้ง5ก็เป็นขึ้นยากขณะที่พวกเขาปิดกั้นหวังเย่เหิงอย่างแรง ข้าทนไม่ไหวแล้วหวังเย่เหิงมองดูทั้ง3คนที่กำลังบินหนีไปก่อนหน้านี้หยุดลงและทั้ง8คนไม่พยายามหลบหนีอีกต่อไปแล้วแม้ว่าพวกเขาจะเผชิญหน้าเขา เขารู้สึกหนาวเย็นที่กระดูกสันหลังทันใดนั้นเขาก็ตระหนักว่าเขาได้เกินขอบเขตของการป้องกันโดยเครื่องมือวิญญาณระยะไกลของเทือกเขาโต้หมิงและนี่หมายความว่าเขาจะไม่สามารถรับกำลังเสริมใดๆที่นี่ได้อีกต่อไป เมื่อหัวอยู่ห้าวหนีไปก่อนหน้านี้เขาไม่ได้ถูกโจมตีโดยเครื่องมือวิญญาณระยะไกลที่ติดตั้งในเทือกเขาโต้หมิงเหตุผลหลักคือพวกเขาไม่สามารถระบุตำแหน่งของเขาได้อย่างถูกต้องมิฉะนั้นพรหมยุทธ์กระทิงบ้าจะไม่เข้ามาแทรกแซงปัจจุบันการโจมตีที่ไกลที่สุดสามารถทำได้เพียง30กิโลเมตรแน่นอนว่านี่ไม่ใช่การพิจารณากระสุนปืนใหญ่วิญญาณที่อยู่กับที่หากมีกระสุนปืนใหญ่วิญญาณที่อยู่กับที่ระยะต่อไปก็สามารถทำได้แต่ถ้าว่าเครื่องมือวิญญาณจะต้องสามารถล็อกศัตรูให้ได้ก่อนเครื่องมือวิญญาณการสอดแนมทางอากาศของพวกเขา ถูกเก็บไว้ใกล้กับเทือกเขาโต้หมิง ในขณะที่กองทหารของจักรวรรดิชิงหลัวเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ช่วยลดการสูญเสียและความเสียหายให้น้อยที่สุด นี่คือสาเหตุที่การควบคุมในระยะต่อไปไม่เพียงพอ เมื่อหัวอยู่ห้าวคิดแผนขึ้นมา เขาได้พิจารณาทุกอย่างแล้ว นี่คือเหตุผลที่เขาได้รับการสนับสนุนจากซูชันชิที่ขอบเขตของช่วงที่มีประสิทธิภาพของเครื่องมือวิญญาณระยะไกลพิเศษของพวกเขา แม้ว่าเครื่องมือวิญญาณระยะไกลพิเศษจะตอบสนองในเวลาและโจมตีด้วยไฟ พวกเขาก็มีเวลามากพอที่จะหลบหนี เมื่อกระสุนปืนใหญ่พุ่งเข้ามาหาพวกเขาคนอื่นๆก็เสริมกำลังเขานอกขอบเขตที่มีประสิทธิภาพของเครื่องมือวิญญาณระยะไกลพิเศษ แล้วถ้ามีราชทินานามพรหมยุทธ์ล่ะ พวกเขา8-1หัวอยู่ห้าวไม่กลัวเลย จากระยะไกล ลำแสงสีน้ำเงินเข้มก็พุ่งเข้าหาพวกเขาด้วยความเร็วที่รวดเร็ว ทีมของกองทัพวิศวกรวิญญาณตาปีศาจทรราชได้จัดระเบียบใหม่แล้ว แต่ทว่าทั้งหวังเย่เหิงและทีมของกองทัพวิศวกรวิญญาณตาปีศาจทรราชนี้ต้องจำสิ่งหนึ่งไว้ พวกเขาอยู่ใกล้กับฐานของจักรวรรดิชิงหลัวมากกว่าเทือกเขาโต้หมิงในตอนนี้ นี่หมายความว่ากำลังเสริมของจักรวรรดิชิงหลัวอาจปรากฏขึ้นเมื่อใดก็ได้ พวกเขาอาจกำลังถูกซุ่มโจมตีอยู่ด้วยซ้ำ หวังเย่เหิงโยนลูกบอลสีน้ำเงินขึ้นไปในอากาศ กลายเป็นแสงสีน้ำเงินรูปตา เมื่อทีมของกองทัพวิศวกรวิญญาณตาปีศาจทรราชเห็นลูกบอลแสงสีน้ำเงินนี้ พวกเขาหยุดอย่างรวดเร็ว ก่อนที่จะหันหลังและถอยกลับ พวกเขากำลังรีบกลับไปในทิศทางของเทือกเขาโต้หมิง หนีงั้นเหรอ เมื่อเห็นว่าทีมของกองทัพวิศวกรวิญญาณตาปีศาจทรราชหลบหนี หัวอยู่เฮ้าไม่ได้ลดความระมัดระวังลงเลย เขากลับเครียดแทน การตรวจจับทางจิตวิญญาณของเขาเข้าครอบงำสหายของเขาทั้งหมดทันที ในเวลาเดียวกัน เขาก็เคลื่อนไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วต่อหน้าทุกคน ซูจานชิตามเขาไป และคนอื่นๆก็ปรับรูปแบบของพวกเขาอย่างรวดเร็ว ภายใต้คำสั่งของเขา หัวอยู่เฮ้าเป็นกองหน้าที่อยู่ใกล้ที่สุดใน8คน ซูจานชิและเจียงหนานหนานอยู่ทางด้านซ้ายและขวาตามลำดับ ทางอู่ถงอยู่ข้างหลังเขา ขณะที่จีเจียเฉินและจิงจือหยานอยู่ข้างๆเธอ เย่กูยี่และหนานชิวชิวกลับมาไกลแล้ว ทั้ง8คนหมุนเวียนพลังวิญญาณของพวกเขาในเวลาเดียวกัน พรหมยุทธ์กระทิงบ้าดูเฉยเมยมาก เปลวไฟไข่มุกสวรรค์ของเขาไหลเวียนไปทั่วร่างกายของเขา ได้อยู่ในรูปแบบ3มิติ เขากลายเป็นกระทิงตัวโต และเปลวเพลิงที่ลุกโชติช่วงทำให้ท้องฟ้าทั้งหมดกลายเป็นสีแดงเพลิง เขาไม่สามารถก้าวต่อไปได้ ไม่อย่างนั้นเขาอาจจะไม่ได้กลับมา หวังเย่เหิงได้ตัดสินใจแล้วว่านี่จะเป็นการโจมตีครั้งสุดท้ายของเขาไม่ว่าเขาจะฆ่าศัตรูได้หรือไม่ก็ตามเขาก็จะกลับไปที่เทือกเขาโต้หมิงทันทีหลังจากนี้ ในระยะไกล มีคนประมาณ 7-8 คนพุ่งขึ้นจากฐานของจักรวรรดิทิงหลัวจากความเร็วของการขึ้นสู่ท้องฟ้าด้วยแสงจ้าเห็นได้ชัดว่าคนเหล่านี้แข็งแกร่งมาก พรหมยุทธ์กระทิงบ้ามีพลังโจมตีเพียงครั้งเดียว วงแหวนวิญญาณสีดำวงที่7ของพรหมยุทธ์กระทิงบ้าส่องประกายเจิดจ้าในชั่วพริบตาต่อมาเขาได้กลายร่างเป็นกระทิงบ้าไปแล้วเปลวไฟไข่มุกสวรรค์ของเขายังคงติดอยู่กับเขาทำให้เขาดูเหมือนกระทิงตัวใหญ่ที่สูงกว่า30 เมตรเขาพุ่งเข้าหาหัวอยู่เห้าและคนอื่นๆทันที คนแรกจากโรงเรียนซูไดเคอร์ที่โจมตีคือเย่กูยี่ วงแหวนวิญญาณวงที่5และวงที่6ของเธอสว่างไสวในเวลาเดียวกันข้างหลังเธอปีกทั้งสี่ส่องแสงเจิดจ้าตอนนี้เธอดูเหมือนทูตสวรรค์จริงๆร่างเพรียวบางของเธอเคลื่อนไหวเป็นจังหวะในอากาศและดาบศักดิ์สิทธิ์ขนาดใหญ่ของเธอก็กลายเป็นแสงจ้าที่หลุดออกจากมือของเธอทันทีและฟันไปทางกระทิงที่กำลังโจมตี ทักษะวิญญาณที่5ของเธอดาบศักดิ์สิทธิ์และทักษะวิญญาณที่6ของเธอการไล่ลำแห่งทูตสวรรค์ หนานชิวชิวเคลื่อนไหวเกือบพร้อมกันทั้งสองประสานกันอย่างลงตัว วงแหวนวิญญาณที่5และ6ของหนานชิวชิวก็สว่างขึ้นเช่นกันดาบสีชมพูยาวขึ้นไปบนท้องฟ้าและประกบเข้ากับดาบศักดิ์สิทธิ์เมื่อเทียบกับดาบศักดิ์สิทธิ์มันไม่สะดุดตามากนักแต่ทว่าเมื่อมันหลุดจากเงื้อมือของหนานชิวชิวแสงสีชมพูที่ฉายออกมาก็ทวีความรุนแรงขึ้นอย่างรวดเร็วดาบนั้นมีลักษณะเหมือนคริสตัลสีชมพูที่เปล่งแสงสีชมพูชวนหลงไหลและยังผ้ามัวภายใต้แสงไฟสีทองของดาบศักดิ์สิทธิ์หนานชิวชิวจับมือของเธอไว้ข้างหน้าเธอเธอแสดงสีหน้าจริงจังขณะที่เธอดันมือไปข้างหน้า มีจุดคริสตัลสีชมพูขนาดเท่าเล็บมือหลุดออกมาเมื่อมันบินออกไป รัศมีของหนานชิวชิวดูเหมือนจะอ่อนแอลงเล็กน้อยมันเป็นทักษะวิญญาณที่5ของเธอดาบทำลายล้างทับทิมและทักษะวิญญาณที่6ของเธอดาวแห่งการทำลายล้าง แสงดาบทั้งสองรวมตัวกันและตกบนร่างของกระทิงบ้าทันที มีเสียงดังกราวดาบศักดิ์สิทธิ์ถูกบดขยี้ทันทีและกลายเป็นลำแสงสีทองจำนวนนับไม่ถ้วนที่สลายไปต่อจากนั้นดาบทำลายล้างทับทิมก็ถูกบดขยี้ด้วยแต่ทว่าการรวมกันของดาบทั้งสองนี้ยังคงทำให้เปลวเพลิงบนร่างของกระทิงบ้าอ่อนลงได้นอกจากนี้ ดวงดาวแห่งการทำลายล้างก็มาถึง พลังอันยิ่งใหญ่ของการทำลายล้างได้แสดงให้เห็นในขณะนี้ดวงดาวแห่งการทำลายล้างที่ดูเหมือนจะมีขนาดเท่ากับเล็บมือทำให้เกิดแสงสีชมพูสดใสถูกปลดปล่อยออกมาเมื่อสัมผัสกับเปลวเพลิงมันประทับอยู่บนหน้าผากของพรหมยุทธ์กระทิงบ้าราวกับว่าชิ้นส่วนของคริสตัลเติบโตบนหัวของพรหมยุทธ์กระทิงบ้า แสงสีชมพูยังคงแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆขนาดของดวงดาวแห่งการทำลายล้างก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นกัน ในระหว่างกระบวนการขยายนี้มันจะดูดซับเปลวไฟ เปลวไฟที่เผาไหม้ไม่ได้ผลอย่างสมบูรณ์ต่อพลังแห่งการทำลายล้าง นี่คือหวังเย่เหิงก็ตกใจเช่นกันนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นความแข็งแกร่งของการทำลายล้างเช่นกันความแข็งแกร่งของจักรพรรดิวิญญาณเพียงอย่างเดียวสามารถทำให้เปลวไฟไข่มุกสวรรค์ของเขาอ่อนแอลงและเติบโตได้ในเวลาเดียวกันมันเป็นไปได้อย่างไร ดาวแห่งการทำลายล้างเป็นทักษะวิญญาณที่6ของหนานชิวชิวมันเป็นทักษะวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดของเธอในตอนนี้แต่ทว่ามันแตกต่างจากทักษะวิญญาณที่6ของวิญญาจารย์ทั่วไป หนานชิวชิวจะใช้พลังวิญญาณของเธอออกไปมากกว่า 30% เพื่อปลดปล่อยดวงดาวแห่งการทำลายล้างของเธอต่อหนึ่งครั้งแต่ในครั้งนี้เธอใช้พลังวิญญาณของเธอไปถึง 50% เพื่อปลดปล่อยการโจมตีครั้งนี้ วิธีที่ดีที่สุดในการจัดการกับดวงดาวแห่งการทำลายล้างคือการหลีกเลี่ยงโดยสิ้นเชิงแม้ว่ามันจะแข็งแกร่งมากแต่ก็มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือว่ามันไม่สามารถลอกเข้ากับศัตรูได้มันทำได้เพียงบินไปข้างหน้า แต่ทว่าเปลวไฟไข่มุกสวรรค์ของกระทิงบ้านั้นใหญ่เกินไปนอกจากนี้หวังเย่เหิงยังเป็นคนอวดดีเขาไม่มีความตั้งใจที่จะหลีกเลี่ยงการโจมตีนี้ด้วยเหตุนี้เขาจึงถูกโจมตีโดยตรง ผลของดวงดาวแห่งการทำลายล้างคือมันเปลี่ยนความแข็งแกร่งของศัตรูให้กลายเป็นความแข็งแกร่งของตัวเองเมื่อมันกินพลังจำนวนมากจนถึงขีดจำกัดมันก็จะ ทันใดนั้นก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นเกิดการระเบิดครั้งใหญ่ เปลวไฟไข่มุกสวรรค์กระทิงบ้าถูกหยั่งรากไปยังตำแหน่งของเขาก่อนที่เปลวไฟรอบๆตัวของเขาจะเริ่มรุนแรงขึ้นแต่ทว่าเขาเพิ่งจะปล่อยเปลวไฟออกจากร่างกายของเขา เพื่อเอาชนะดวงดาวแห่งการทำลายล้างหวังเย่เหิงไม่มีทางเลือกอื่นเขาทำได้เพียงเพิ่มการใช้พลังวิญญาณของเขาเท่านั้นตามที่เขาคาดการไว้ดาวแห่งการทำลายล้างสามารถเติมเต็มได้จนกว่าใกล้จะระเบิดแม้ว่าจะกำจัดได้ยากก็ตามแต่ทว่าปริมาณพลังที่ปล่อยออกมาจากดวงดาวแห่งการทำลายล้างนั้นยิ่งใหญ่มากหากมันถูกทำให้แตกสลายความสามารถของหนานชิวชิวไม่ได้ยอดเยี่ยมแต่ทว่าดวงดาวแห่งการทำลายล้างของเธอดูดซับความแข็งแกร่งของพรหมยุทธ์กระทิงบ้าด้วยสิ่งนี้พรหมยุทธ์กระทิงบ้าจะต้องทนทุกข์ทรมานอย่างมากถ้ามันแตกเป็นเสี่ยงๆเปลวไฟที่พรหมยุทธ์กระทิงบ้าปล่อยออกมาก็จะลดลงอย่างมากเช่นกัน หลังจากที่หญิงสาวทั้งสองเสร็จสิ้นการโจมตีในอากาศเสียงคำรามของมังกรก็ดังขึ้น พลังสังหารของเทพมังกรลอยขึ้นไปในอากาศอีกครั้งมันกระพือปีกผีเสื้อสีม่วงที่เปล่งประกายมันพุ่งเข้าหาเปลวไฟไข่มุกกระทิงบ้า หัวอยู่เฮ้าเลือกช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่ดวงดาวแห่งการทำลายล้างแตกสลายและปฏิกิริยาของพรหมยุทธ์กระทิงบ้าก็ล่าช้าเล็กน้อยพลังสังหารเทพมังกรก่อตัวขึ้นเป็นเงา และปะทะกับพรหมยุทธ์กระทิงบ้าอย่างแรงไม่เพียงแค่นี้แต่ลูกบอลหมอกสีม่วงเข้มกำลังพุ่งตามทักษะพลังสังหารของเทพมังกร นี่คือทักษะวิญญาณที่6ของจิงจือหยานนั่นคือหมอกผงผลของหมอกผงของเธอคล้ายกับดวงดาวแห่งการทำลายล้างมากเมื่อปลดปล่อยออกมาปริมาณพลังวิญญาณที่มันใช้ออกมานั้นเป็นไปตามเจตนาของวิญญาจารย์ที่ปลดปล่อยมันความแตกต่างก็คือว่าหมอกผงของจิงจือหยานนั้นละเอียดกว่าดวงดาวแห่งการทำลายล้างเนื่องจากพลังแห่งการทำลายล้างหนานชิวชิวจึงสามารถใช้พลังวิญญาณของเธอเพียง 50% เพื่อปลดปล่อยดวงดาวแห่งการทำลายล้างของเธอแต่ทว่าจิงจือหยาน สามารถใช้พลังวิญญาณของเธอได้ถึง 80% กับหมอกผงของเธอในเวลาเช่นนี้เหตุใดจิงจือหยานจะต้องอนุรักษ์พลังของเธอไว้เมื่อพลังสังหารของเทพมังกรกระทบกระทิงบ้าแสงสีม่วงก็เปลี่ยนเป็นสีทองแล้วท้องฟ้าแตกออกและมีแสงสีทองจำนวนนับไม่ถ้วนส่องลงมาจากท้องฟ้าพวกเขาเป็นเหมือนสายฟ้าสีทองที่กระทบร่างของหวังเย่เหิงทุกการโจมตีที่ตกลงมาทำให้หวังเย่เหิงอ่อนแอลงการโจมตีต่อเนื่องทำให้เปลวไฟไข่มุกสวรรค์กระทิงบ้าหวังเย่เหิงเดินหน้าด้วยความเร็วที่ช้าลง นี่คือ
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ